สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป่าป๊าดิว Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการงัดฝาครอบกระจกรถ Civic FC นะครับ เพราะว่าหลาย ๆ คนเนี่ยถามหาวิธีการแบบนี้เนี่ยกันเยอะนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยหลาย ๆ คนเนี่ยไม่กล้าทำนะครับ ซึ่งมันเป็นวิธีการที่ไม่ยากนะครับ แล้วก็หลาย ๆ คนเนี่ยทำไมถึงต้องแกะฝาครอบนะครับ เพื่อว่าจะเอาไป wrap คาร์บอนจะเอาไปทำสติกเกอร์ หรือชุบแบบให้มันเป็นถาวรนะครับ แล้วก็หลาย ๆ ร้านเนี่ยบางร้านเนี่ยเขาจะไม่ค่อยกล้าทำนะครับ เพราะว่าเขากลัวนะครับ แต่จริงๆแล้ววิธีการมันไม่ยากเลยนะครับแต่อันดับแรกเลยเนี่ยคุณจะต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เลยหาซื้อได้ตาม Lazada Shopee นะครับ ราคาไม่แพงเลยนะ ประมาณ 4-50 บาทนะครับสำหรับคนที่อยากทำรถแต่งรถก็ควรซื้อเก็บไว้นะครับ เพราะมันทำได้ไม่ใช่แค่งัดขอบกระจกอย่างเดียวนะ มันทำได้หลาย ๆ อย่างเลยครับผมส่วนวิธีการทำยังไง ไปดูเลยแต่ขออนุญาตให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของผมด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูเลยครับผม เอาตามเลยพี่ตามเลย มันไม่น่ายากนี่นะจริง
มันไม่ยากแต่ว่าบางที่เราก็ไม่รู้ว่ามันมี
ๆอันนั้นรุดเลยอะ
สาวๆเดินผ่านมาก็เลยพูดว่าจะไปเฮ
ខមេតំព្រួចខមេតំប្រាច់ខមេតំ។